รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
พี่ มีอีกป่ะ
มีอีกเยอะ ตังค์อ่ะ
มึงมีตังค์อีกป่ะ
มีอยู่120วะ
พี่ เท่านี้ก่อนได้ป่ะ
ไม่ได้หรอกของซื้อของขาย ก็ไปหารวมๆมาครบดิ
แม่ ขอตังค์หน่อยดิ
ไม่มีอะลูก
โอ้แม่เมื่อวานแม่ขายของได้นี่
หมดแล้วแม่ให้ลูกไปหมดแล้ว
โอ้50 บาทมันจะไปพอกินอะไรอะแม่
ก็ไม่มีแล้ว
ไหนผมดูดิ
ไม่มีแล้วลูกไม่มี ไม่มีแล้วลูก อย่าเอาไปของแม่แม่เอาไปหาหมอ
ยาค่อยกินก็ได้แม่เอาให้ผมก่อนผมต้องการใช้เงินนะแม่เข้าใจป่ะ
ทำไมแม่ลูก
ดูดิมันได้มาเท่าไหร่ ได้แค่2นะ นี่เอากลับไป20
โอ้พี่ผมขอเคอันดิ
ไม่ได้หรอกไม่ได้เอาไป
ยายสอนยายสอน ยายสอน ไอ้ต้นลูกชายแกโดนจับ
แม่ ผมตลกไป แม่ แม่ช่วยผมด้วยแม่ ผมสำนึกผิดแล้วผมไม่ได้ตั้งใจ โอ้แม่
ไปทำแผนนะคะ
หมายนะครับพี่ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับพี่เชิญครับเชิญครับพี่ครับ
โอ้หนูไปทำแผน
ไม่ได้ครับพี่ครับ พี่ครับเชิญครับ
ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหม แม่จะเข้ามา
อยู่ครับแม่
ลูก
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับแม่ แม่ผมออกไป ขอโทษ
ลูกแม่นอนทำไม ทำไม ลูกไม่รักแม่เหรอที่ลูกเป็นแบบนี้ลูก นอน
แม่
นอน
แม่ผมออกไปทีนะ
นอน นอน แม่จะอยู่ยังไงแม่จะอยู่กับใครนอน ลูก